สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยชาวลาวเฮาชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะมื้อนี้หนูดีก็สิมาเม้ามอยเกี่ยวกับวัคซีนแข็มที่2ค่ะ วัคซีนแข็มที่2บ่มีผลข้างเคียงแบบใดเนาะค่ะเนาะ เข็มที่1หนูดีก็เว้าไปแล้วค่ะว่ามีหนูดีมีผลข้างเคียงค่ะปวดหัวค่ะหายใจบ่ออกตัวร้อนเนาะค่ะเนาะ ตัวร้อน แล้วก็มีอาการปวดตามคอตามกระดูกเนาะค่ะเนาะแล้วก็ปวดเส้นหลังค่ะ แล้วก็มีคล้ายๆสิกะอาเจียนค่ะ อันนี้ก็คือเข็มที่1ค่ะ แล้วหนูดีก็ยังมีผื่นขึ้นตามแขนค่ะเข็มที่1รู้สึกว่าสิเป็นคันๆแล้วก็มีผื่นขึ้นค่ะ อันนี้ก็คือเข็มที่1เนาะค่ะเนาะแต่ก็ หายไปค่ะ 3-4 มื้อก็หายไปค่ะ แล้วมื้อนี้หนูดีก็สิมาเว้าต่อเกี่ยวกับเข็มที่2เนาะค่ะเนาะหนูดีก็จะมาเว้ามอยเกี่ยวกับวัคซีนแข็มที่2ค่ะ ที่ว่าป้องกันโรคโควิดเนาะค่ะเนาะ ที่หนูดีได้ฉีดเข็มที่2หนูดีก็ยั่งใจคือกันค่ะ เพราะว่าหนูดีย้าน หนูดีรู้สึกว่า ย้านค่ะ ย้านมันเป็นคือเข็มแรก แต่ว่าหนูดีก็อยาก นี่ก็เข็มที่2ค่ะวันที่5ค่ะ อันเนี้ยที่หนูดีอยากได้ค่ะ ที่หนูดีตัดสินใจไปฉีดเข็มที่2ค่ะ นี่ก็คืออยากได้ใบนี้อยากได้เอกสารค่ะ ว่าเจ้าของได้ผ่านการฉีดวัคซีนมาแล้ว แต่ก็ยั่งใจละค่ะว่าชีวิต เอาชีวิตแลกชีวิตค่ะมันก็ว่าได้ เพราะว่าครั้งแรกเข็มแรกนี่หนูดีว่า ถ้าเป็นบางคนก็คือ รับบ่ได้ค่ะ เพราะมันทรมานเนาะค่ะเนาะ มาฉีดเข็มที่2นี่เนี่ยก็ ปวดหัวไหล่ค่ะเมื่อวานนี่แล้วก็มันมีรู้สึกว่าแขนบวมค่ะ แขนบวมข้างซ้ายนี่ค่ะ บวมค่ะ หัวไหล่มาทอกันค่ะเนี่ยบวม ก็รู้สึกเจ็บค่ะแต่ก็กินยาอาวาดอนไปค่ะ กินยาอาวาดอนก็ช่วยได้ค่ะ แต่นอน พอฉีดมาแล้วหูว่าหนูดีสิเว้าสู่ฟัง หนูดีมัน ยังคิดค่ะว่า สินอนนะค่ะมันก็คิดว่ากังวลก็ว่าได้ว่าย่านเจ้าของหายใจบ่ออกคือเข็มแรก นั่นก็คือหนูดีก็เลยคิดว่า ย่านนอน บ่กล้านอนนะค่ะนอนตอนกลางคืน พอ ประมาณเที่ยง5 ทุ่ม 6 ทุ่มนี่แหละค่ะก็เลยมานอนค่ะ นอนหลับเคลิ้มๆแต่ว่าหัวใจ รู้สึกว่าหัวใจเต้นเร็วค่ะ เต้นถี่ขึ้นเต้นเร็ว เต้นเร็ว หนูดีก็ หูเมื่อหนูดีก็ฟ้าวลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมานั่ง ย่านเจ้าของหลับเลยนะคะ แต่ว่าก็เข็มที่2นี่ก็ถือว่าดีค่ะบ่มีผลข้างเคียงเท่าใด ก็เพียงแต่ว่าแขนบวม ปวดแขนหลายกว่าครั้งแรกปวดแขนค่ะแล้วก็แขนบวมหัวไหล่นี่ หม่องที่เพิ่นฉีดนี่บวมค่ะ แล้วก็ หัวใจเต้นเร็วค่ะ อันนี้ก็เอามาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเข็มที่2ค่ะที่หนูดีได้ค่ะครบละ2เข็มค่ะ ครบละ2เข็ม ที่หนูดีไปฉีดหนูดีก็อยาก กลับไปบ้านค่ะอยากกลับไปเมืองไทย อยากกลับไปหาแม่ คิดฮอดแม่เฒ่าๆค่ะ หลังจากพ่อตาย ปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ปีที่แล้วพ่อตายในช่วงระหว่างโควิดกำลังระบาดค่ะ เขาก็ปิดเมือง หนูดีก็บ่สามารถไปได้ค่ะ ก็เป็นถึกช่วงว่าก็ต้อง ไปไสบ่ได้ แต่ว่าก็โชคดีแน่ที่มีญาติพี่น้องเนาะค่ะเนาะน้องสะใภ้ เพิ่นได้ถ่ายวิดีโอมาได้เฮ็ดงานศพกับพ่อ ถึงบ่ได้ไปก็ได้เฮ็ดงานศพอยู่ต่างประเทศนำเพิ่นค่ะ เพราะเพิ่นส่งวิดีโอมา หนูดีพอเพิ่นมี วัคซีนมาเนาะค่ะเนาะหนูดีก็ดีใจค่ะ เพราะว่าหนูดีก็อยากได้วัคซีน หนูดีอยากเมื่อ อยากไปหาแม่ หนูดีก็เลยตัดสินใจเข็มแรก หนูดีมีผลข้างเคียงหลายเนาะค่ะเนาะ คิดว่า บ่รอดล่ะค่ะ แต่ว่าเข็มที่2ก็เลย พอก่อนสิฉีดเนาะค่ะเนาะหนูดีก็เว้าอาการให้เพิ่นฟังค่ะ พยาบาลเพิ่นก็ถามเนาะค่ะว่ามีผลข้างเคียงหยังบ่ เป็นจั่งใดฉีดเข็มแรกเพิ่นก็ถามค่ะ หนูดีก็เลย บอกสู่เพิ่นฟังว่าหนูดีมีอาการแบบนี้ก็คือปวดหัว ปวดกลางหัวนี่ค่ะ แล้วก็หายใจบ่ออกค่ะ แล้วก็มีตัวร้อนค่ะร้อนอย่างกับไฟเลยค่ะ มีตัวร้อนแล้วก็ปวดกระดูกกระเดี่ยวค่ะปวดหลัง ปวดเส้นหลังค่ะ แล้วก็มีอาการแบบว่าคล้ายๆสิอาเจียนคลื่นไส้แต่ว่าหากบ่คลื่นไส้ค่ะแต่ก็บ่มีอาการรุนแรงค่ะก็เพียงแค่นั้น แล้วเพิ่นก็เลยถามว่ามันแล้วมันหายไป จักมื้อมันหายเพิ่นถามเนาะค่ะเนาะหนูดีก็บอกว่าอาการแน่นหน้าอกหายใจบ่ออกก็มื้อนึงก็มื้อนึงก็อีกคืนนึงก็หายไปค่ะก็บ่ได้รู้สึกว่าเจ็บหลาย ก็หายไป แล้วก็ปวดหัวก็หายไปค่ะ ก็เหลือแต่ปวดกระดูกกระเดี่ยวค่ะ ปวดเส้นหลัง ข้างหลัง สองเส้นหลังนี่อยู่3 มื้อค่ะ3 มื้อ 3 มื้อก็ถึง4 3 มื้อถึง4 มื้อหายค่ะ และไอ้ตัวฮ้อนนั่น หนูดี ก็อยากบอกกับทุกคนเนาะค่ะเนาะว่าตั้งสมาธิเด้อค่ะ ถ้ามีอาการคือหนูดีว่า ก็คือปวดหัว โตฮ้อน หายใจบ่ออกค่ะ แล้วก็มีอาการปวดหลังแน่ไอ้ตัวฮ้อนนี่ หนูดีตั้งสติค่ะหนูดีออกไปข้างนอกเลยค่ะ อากาศที่หนาวๆติดลบ6 องศาหนูดีออกไปข้างนอกค่ะ ไปยืนข้างนอกค่ะ แล้วก็พร้อมกับอาการที่ว่าหายใจบ่ออก หนูดีออกไปข้างนอกเลยค่ะหนูดีตั้งสมาธิว่าหนูดีสิเฮ็ดจั่งใดพอดีหนูดีมีประสบการณ์ในการที่ว่า หม่องเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะผู้เฒ่าหนูดีก็พาเพิ่นออกกำลังกายด้วยการ หายใจค่ะ ฝึกหายใจ เพื่อว่าช่วยเหลือตัวเองหนูดี เอาตรงนี้มาใส่ค่ะ คืออาการของหนูดีหายใจบ่ออกเนาะค่ะเนาะ หนูดีออกไปข้างนอกค่ะ พร้อมกับตัวหนูดีมันร้อน อันนี้ก็มีประสบการณ์ค่ะ เพราะว่ามีบุคคลคนหนึ่งค่ะที่หนูดีรู้จักเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หนูดีรู้จักเพิ่นแล้วหนูดีออกไปข้างนอกค่ะ เพิ่นแบบว่ามีตัวร้อนสูงค่ะคล้ายๆเป็นไข้สูง เพิ่นเข้าไปเปิดน้ำเย็นเลยค่ะ เพิ่นเปิดน้ำเย็นใส่โตเลยค่ะ ควันออกเลยค่ะ อันนั้นหนูดีจำบ่ลืมเลยค่ะ หนูดีบอกว่าพอหนูดีเป็นอาการโตร้อน นอนบ่หลับโตร้อนขนาดนั้นหนูดีออกไปข้างนอกเลยค่ะ หนูดีกับ พร้อมกับการที่ว่าหายใจบ่ออก หายใจขัดๆหนูดีออกไปฝึกเลยค่ะ นี่หนูดีออกไปข้างนอกค่ะหนูดีฝึกลมหายใจพร้อมกับการยืน ข้างนอกที่ว่าติดลบ6 องศาถึง7 องศาเนาะค่ะเนาะ หนูดีเฮ็ดเจ้อ หายใจเข้าหายใจออกแบบนี้ค่ะ แล้วหนูดีก็ยกแขนขึ้นค่ะ หายใจ ออก หายใจเข้าแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ยกขึ้นยกลงหายใจเข้าหายใจออกค่ะยกแขนพร้อมกับการหายใจ แล้วก็พร้อมกับออกไปยืนข้างนอก โตหนูดีประมาณ10 นาทีถึง15 นาทีแล้วค่ะ โตหนูดีรู้สึกว่าเย็นลงแล้วหายใจ หนูดีเริ่มหายใจ กลับคืนมาค่ะ หายใจดีขึ้น หนูดีก็เลยเข้ามานอนค่ะ อันนี้ก็คือประสบการณ์จากที่ว่าวัคซีนเข็มแรกเนาะค่ะเนาะ ที่มีอาการผลข้างเคียงค่ะ ที่ ขอให้ทุกคนมีสติค่ะถ้ามีอาการขึ้นหนูดีว่าเนาะค่ะเนาะ อย่าเพิ่งไปย่านค่ะ สติก่อนตั้งสติค่ะตั้งสติแล้วก็ ฝึกลมหายใจขึ้นหนูดีว่าค่ะ ถ้ามีอาการแน่นหน้าอกเนาะค่ะเนาะแน่นหน้าอกหายใจบ่ออกก็ฝึกลมหายใจค่ะพร้อมยกมือขึ้น ยกมือลงค่ะหายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกยกมือลงค่ะ อันนี้ได้ประโยชน์ค่ะ อันนี้คือ ประสบการณ์จากตัวหนูดีเองสุดท้ายหนูดีก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่งให้หนูดีนำเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังแรงใจค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณนะรักนะขอบคุณ ขอบคุณนะรักนะขอบคุณนะรักสุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด ฮักตัวเองเด้อค่ะเด้อ